เวลา 7:03 น.วันนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี เสด็จออกณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้น 2 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา บรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ (บางเขน) ทรงงานด้านสัตวแพทย์ ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ ตรวจร่างกายคุณแพรไหมสุนัขทรงเลี้ยงในพระองค์ สายพันธุ์อลาสกันมาลามิวเพศผู้อายุ 6 เดือน ด้วยเครื่อง X-RAY คอมพิวเตอร์ เพื่อตรวจหาภาวะข้อสะโพกเสื่อม ในการนี้ทรงวางยาสลบและคงภาวะการสลบก่อนทำการตรวจร่างกายอย่างละเอียด โดยทรงติดตามสัญญาณชีพอย่างใกล้ชิด เพื่อความปลอดภัยและถูกหลักวิธีของวิสัญญีสัตวแพทย์ จากนั้นเสด็จไปยังศูนย์ภาพวินิจฉัยและรังสีรักษาทางสัตวแพทย์ชั้น 1 ทอดพระเนตรกระบวนการทำ CT สแกน และการตรวจร่างกายสุนัขทรงเลี้ยง ด้วยเครื่อง X-RAY คอมพิวเตอร์ เพื่อตรวจหาภาวะข้อสะโพกเสื่อมอย่างละเอียด สุนัขสายพันธุ์อลาสกันมาลามิวมักมีความเสี่ยงต่อภาวะดังกล่าว โดยมีลักษณะทางกายวิภาคขนาดใหญ่ การเคลื่อนไหวและการเดินมีผลต่อการรับน้ำหนักตัวของข้อสะโพก ซึ่งทำหน้าที่ยึดระหว่างแนวกระดูกเชิงกรานกับกระดูกท่อนขาหลัง จึงเป็นส่วนที่รับน้ำหนักของร่างกายมากถึง 40% การทำ CT สแกนเป็นการตรวจหาสาเหตุของโรคในร่างกาย ด้วยการฉายรังสี X ผ่านอวัยวะที่ต้องการตรวจหาความผิดปกติ โดยคอมพิวเตอร์จะประมวลผลเป็นภาพ3มิติ และภาพอวัยวะในระนาบต่างๆ ซึ่งภาวะข้อสะโพกเสื่อมในสุนัขป้องกันได้โดยควบคุมน้ำหนัก หลีกเลี่ยงพื้นที่ลื่น และออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อแข็งแรงสม่ำเสมอ หากพบความผิดปกติในสุนัขที่อยู่ในช่วงเจริญวัย สามารถรักษาได้ด้วยการผ่าตัดศัลยกรรมข้อสะโพก